ค่ะ และขณะนี้บริเวณหน้าที่ทำการของสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ได้กลายเป็นจุดจอดรถให้บริการรถเมล์นะคะ ขสมกชั่วคราว เพื่อเป็นจุดจอดรถจุดสุดท้ายนะคะ ก่อนที่น้ำจะท่วมมาถึงค่ะ คุณวรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาได้ไปสำรวจเส้นทางการเดินรถของรถเมล์เหล่านี้นะคะ ที่ต้องให้บริการปกติแล้วก็คือย่านดอนเมือง ถนนวิภาวดีรังสิตและถนนพหลโยธิน ช่วงนี้คนขับรถบอกว่าลำบากใจไม่น้อยค่ะ เพราะว่าไม่สามารถไปส่งชาวบ้านในบริเวณพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังได้ เพราะว่าต้องรักษาทรัพย์สินของขสมกด้วย แต่ก็พยายามกันอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ
ท่านผู้ชมคะที่หน้าสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ขณะนี้ได้กลายเป็นท่ารถของเขตการเดินรถที่หนึ่งขสมกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากท่ารถเดิมนั้นอยู่ที่รังสิตตอนนี้มีน้ำท่วมขังมากกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรแล้วจึงจำเป็นที่จะต้องถอยร่นหนีน้ำมาเรื่อยๆจนล่าสุดมาตั้งอยู่ที่หน้าไทย พี บี เอส นี่แหละค่ะขณะนี้ชีวิตการทำงานของพนักงานขสมกหลายๆคนลำบากมากทีเดียวค่ะหลายคนต้องตกเป็นผู้ประสบอุทกภัยในขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังจะต้องมาทำงานให้บริการกับพี่น้องประชาชนตามปกติซึ่งชีวิตการทำงานในขณะนี้นะคะพวกเขาจะต้องปรับตัวให้เข้ากับการทำงานที่ยากลำบากมากขึ้นเนื่องจากว่าการเดินรถไปในหลายๆจุดนั้นก็ต้องไปเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมแล้วค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ อำนวยมีหน้าที่รับส่งพนักงานจากพระรามเก้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาว่ากันใหม่เอางั้นเอาตามนี้ก่อน
แต่เบอร์เบอร์เบอร์เจ็ดห้ามัน standby อยู่
เอา standby เก็บไว้ก่อน standby รถฟรีเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเกิดเขาเรียกรถเพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจะได้เอาออกได้
เมื่อต้องย้ายสถานที่ทำงานไปเรื่อยๆก็เป็นธรรมดาที่อะไรอะไรก็อาจจะยังไม่เข้าที่
รอท่านหัวหน้ากองสั่งการ
บรรยากาศจึงโกลาหลเล็กน้อยกว่าจะรู้ว่าคิวใครเป็นคิวใคร
เอาอย่างนี้นะคอยดูว่าใครจะ
เขตการเดินรถที่หนึ่งขสมกโดยปกติเส้นทางการเดินรถจะอยู่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตถนนพหลโยธินแต่เมื่อพื้นที่ถูกน้ำท่วมการให้บริการจึงต้องปรับเปลี่ยน เมื่อทีมข่าวติดตามรถประจำทางคันนี้มาก็พบว่าแม้วันนี้จะถูกประกาศให้เป็นวันหยุดแต่ยังมีประชาชนอีกจำนวนไม่น้อยที่มีความจำเป็นต้องเดินทางเข้าไปในพื้นที่น้ำท่วมเช่นรังสิตดอนเมืองรถประจำทางยังสามารถเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้ บริเวณแยกหลักสี่เป็นจุดสุดท้ายในเส้นทางวิภาวดีรังสิตที่รถประจำทางจะวิ่งถึงและต้องกลับรถเพราะพื้นที่ต่อไปจะเข้าสู่เขตที่น้ำท่วมถึง
ท่านผู้ชมคะถ้าเป็นตามเส้นทางปกติณวันนี้ที่ขสมกวิ่งจะกลับรถบริเวณแยกหลักสี่ตรงที่ผ่านมาที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ว่าวันนี้เราลองขับรถเลยมาดูนะคะตรงตรงจุดนี้นี่ก็คือว่าเกือบจะถึงดอนเมืองแล้วใช่ไหมคะ
ก็ยัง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 อีกสองอีกสะพานนี้อีกสะพานหนึ่งแล้วก็อีกสะพานหนึ่งที่ว่าเป็นกลับรถภายในประเทศนั่นแหละอันน้ำอันนั้นน้ำจะท่วมสูงมาก
ค่ะ ค่ะ ล่าสุดที่เราเริ่มมาหยุดอยู่ตรงแค่ที่หลักสี่นี่คือประมาณวันไหนอะคะ
ก็ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานก็คือเพราะว่า
เมื่อวานและวันก่อนนี่แหละ
เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี่ก็คือว่าไม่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 ไหวไม่ค่อยจะไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ
ค่ะ
มันมันมันวิกฤตแล้ว
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยถ้ามาอย่างนี้เนี่ยลักษณะของคนที่เราขับรถขับรถเมล์แบบนี้เนี่ยจะต้องระวังยังไงบ้างเพราะว่ารถเนี่ยก็หลายปีแล้วเหมือนกัน
ครับ ครับมันก็ต้องระวังทุกอย่างไหนไหนจะด้านอุบัติเหตุไหนจะด้าน
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์ด้วยอะไรด้วย
ค่ะคือความสูงมันต้องถึงขนาดไหนเราคิดว่าประเมินแล้วว่ามันจะไม่ไหวอะค่ะ
ไม่ไหวก็ประมาณ เมตรกว่าๆถึงบันไดขั้นที่สองอ่ะ
ค่ะ
เราไปไม่ได้
ถ้าขณะนี้ระดับค่ะ
คือน้ำท่วมเข้า ครับ
ถ้าขณะนี้ระดับน้ำนี่อยู่ที่ประมาณสักเอ่อห้าสิบเซน
ประมาณ ห้าสิบเซน
ค่ะตอนนี้ยังยังพอไหวอยู่
ยังพอไหวอยู่
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้คือเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราก็จะกลับแค่ที่หลักสี่
ครับครับ
เท่านั้นใช่ไหมคะแต่อย่างนี้มีประชาชนหลายคนเหมือนกันเราขอร้องให้เราเลยมาอีกสักหน่อยนึง
มันก็ไม่ได้แหละครับเพราะว่าอย่างนี้ผมพา คุณนักข่าวมาเนี่ยมันก็
ค่ะ
น้ำมันท่วมมันมันลดมันอาจจะน็อกได้
อ๋อค่ะ
แต่นี่ว่าบางจุดเนี่ยมันก็ตื้นบางจุดมันก็ลึก
ค่ะ
อันนี้เราก็ มันพูดไม่ได้ทีนี้
เพื่อความ